ครับโยผมครับ
หลานไอ้ขิงไง
ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็จะมา
พี่พา มันมีมาหลายผัวแล้วเอาผัวคนไหนล่ะ
เอ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าเกมเวอร์ชันใหม่
พอสเธอถามไอ้ปุ้ยมีผัวเมื่อไหร่ โอ้ย
อัปเดต
มันก็คงมีก่อนที่มันจะท้องกันเลย
ตัวสอนดีขึ้นนะครับผมแล้ว
แล้วเหรอ
แล้วปกมันก็เป็นแนวจิตมายาแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ด้านหลังนะครับผมเมื่อก่อนมันไม่มี
ห้าเดือนก็รู้แหละ ทำไมอ่ะ
โอเคโหลดนะครับผม
อ๋อ พอๆกันแหละแล้วอ่ะ
อืมอืม
ไม่แต่ง เขาไม่แต่งเขา
นี่มันเพิ่งโหลดอะ โอเค
แต่มันยังไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ซึ่ง
มันยังไม่ได้เป็นสาว
สามารถเช็คได้นะ
ก็ไม่ได้เอาตั้งนาน
มันก็เหมือนเดิมนะ ก็อยากอยู่แหลกอยู่
มันแพ้วัคซีนหรอกมันถึงท้องมันไม่แพ้ไม่ท้องหรอก เออฉีดวัคซีนมันก็ไม่รู้ว่ามัน
อืมอันนี้แล้วกัน
รู้พี่คลานพี่คลานเหมือนกัน
โอเคครับผม โอ้ no ทุกอย่างมันฮีหมดเลย ทำไมมันโลโมเดลมันไม่โหลด
กระเทียมเจียวเสร็จแล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลย ขอโทษเชียว
เข้าเกมใหม่เลย เกมไม่ได้เบิร์บ้า เออกรีบ้ามาก
เขียนอะไร ไม่มาไม่ซับน้ำมันให้ป้าก่อน อันนี้กระปุกมันแล้วลูก มามาสอนมา
โอเค กดเริ่มเกม ซึ่งมันจะอัปเดตประมาณใหญ่อยู่นะ มันมันไม่โหลดอะแกไม่ได้เบอร์เนี่ย คือมันต้องโหลดข้อมูลก่อนถึงจะโหลดได้เนี่ยสกุล นี่ครับผม skin ใหม่เนาะ ใหม่ๆ
ก็มีกระดาษ
แนะนำโอเคร้านขานี่
ยังไม่มีเหรอลูก
มันจะมีนี่ดอกไม้ไฟนะผมกับต้นไม้ต้นไผ่น้อย กัปตันที่ฟุตบอลกัปตัน
เอาแค่หอม
ตันทีมฟุตบอล แค่สามตัวเนาะแล้วก็ ตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือแฟลช
เยอะมันจะเป็น
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันนะครับ เข้าไปเลย อัปเดตอยู่นะ เนี่ยจากที่มันอัปเดตตัวหนังสือตัวสอนดีขึ้นครับผม ดูครับตัวเอ็มชาร์กลับมาแล้ว ตัวอันนี้ก็มีด้วยอืม นี่ เป็นโต๊ะอันนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งโต๊ะนี้ก็คือโต๊ะคราฟอันนี้เป็นโต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์
อะไร
โต๊ะครับที่ไม่สมบูรณ์ ยังไม่เสร็จนะโต๊ะรูน เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันชื่อโต๊ะเอนชาร์ใช่ไหมโต๊ะลายมนใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็นโต๊ะรูน
ได้ยังต้องรอไหม
ทำไมอ่ะ ซึ่งวิธีการครับก็คือประมาณนี้
ล้างเองนะ
ซึ่งมันจะมีแค่นี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นไอเทมเมื่อกี้ไหมนั่นแหละครับ นี่เลย โอเคครับผมเป็นชื่อว่าผลึกสร้างนะคะผมผลึกการสร้าง ในดาวมิลาดด้วย มีเครื่องฉายโปรแกรมอะอยู่ไหน นี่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 เครื่องฉายโปรแกรม ชุบเนี่ยลูกตาดใช่ไหม เนี่ยมันจะมีอันนี้อยู่เออเนี่ยเครื่องการสร้างมันจะอยู่ที่มือนี่ นี่นี่แล้วนะครับ เนี่ย แล้วหัวหน้าชนเผ่าก็จะ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้ตักไอ้นี่มาเลยค่ะ
นั่นแหละ นี่ก็คือผลึกการสร้างนะครับผม เมื่อสร้างที่หัว หลับอัปเกรดโต๊ะครับ มันก็ไม่เริ่มนะมันไม่มีอะไรมาใหม่ๆ ครับผมถ้า ใหม่ๆคุณผู้ชมมันมีเบอร์เพิ่มฟีเจอร์ใหม่แล้วนะครับผม เห็นโต๊ะคราฟไหมเนี่ยมันมันขอค้อนเนี่ยลองใช้ทำหนึ่งสองสาม มันก็ประมาณนี้ครับวางเอาไว้เนาะ คราฟไม่ได้แล้วนะ จึ๊บ นี่ครับเอาไว้ตกแต่งแล้วนะครับผมพวกค้อน ขุดได้ไหม เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เขาเพิ่มฟีเจอร์มานี่เพนเหรอ
โอ้จะหาใหม่แล้ว
ดูก่อน
ร้อนไป
ชึบ ไม่มีอะไรนะ บล็อกอันนี้มันคือบล็อกอะไรผมอยากรู้ Infinity ไปเอาผักอันนั้นก็ได้ข้าวผัดปู กับใส่อะไรนะบอลลูน่า เฮ้ยมีตั้งด้วยคนตั้ง นี่นะครับคนตั้งก็มี มันจะมีบางทีนะผมตั้ง เออ มา ลงทางกระทะทองแดง เอา ลงไปแล้ว โอ้เข้าสู่เกมแป๊บ
แก้ไปไหม
ลงทานกระทะทองแดง